โอ้โหสวัสดีครับสตาร์ทติดเลยเดี๋ยวลองขับเห็นได้นะครับลองขับเดินหน้าถอยหลังแล้วก็ยกใบดันขึ้นครับ วันนี้ภูผาก็มา turn นะครับผม เป็นคูโบต้านะครับ Sunshine L1 นะครับตัวนี้ สองเพลา ควันออกขาวๆนิดๆนะครับ เดี๋ยวลองขับไปเบิ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเก่านอกคูโบต้านะครับผม ไม่มีเล่มนะครับรุ่นนี้ไม่มีเล่มแล้วครับ เดี๋ยวให้ลูกค้าลองรถให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคครับผม อันมันดันร้อยได้ป่ะครับดันร้อยได้ป่ะ เยอะ ครับ อ๋อดันลอยได้ครับลองเร่งเครื่องไงนะครับ อ๋อ เร่งสุดแล้วนะครับ โอเค ก็มีรอยเยิ้มหรือเปล่ามีอยู่นะครับผม เดี๋ยวจะฝ่าดับนะครับเดี๋ยวขอเช็ค นี่ก็คือเครื่องนะครับผม แบบ ครับผม นะครับ จากที่ประเมินราคากันแล้วนะครับลูกค้าก็อยากมาดูรถที่ร้านนะครับผม อยากจะเทิร์นไป32แรงนะครับ จะจัดเป็นเงินสดเลยนะครับผม พอได้รถสภาพนางฟ้านะครับ เดี๋ยวลูกค้าอยากลอง test รถดูนะครับผม คันนี้ปี65นะครับ จวดกว่าเดิมแน่นอนนะครับเพราะว่านั้นเป็นตัวเก่านะครับคูโบต้าเก่านอกตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดตัว special นะครับผม แก่งเร็วรวดเร็วนะครับแล้วก็ไถก็รุนแรงนะครับ ลงจองเป็นคันนี้แล้วนะครับเดี๋ยวถ่ายหมายเลขรถหมายเลขเครื่องไว้ครับ
02690นี่ครับ
นี่ครับเพราะว่ารถจะไปเช็คแล้วก็เก็บสีให้ใหม่นะครับผม
ตัวนี้ก็สิเฮ็ดไหม
เดี๋ยวผู้ผา
เปลี่ยนใหม่ด้วยครับผม
พิเศษแถมท่อไทเทเนียมให้ด้วยนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวพิเศษให้โกโก้เลยครับ นี่นะครับลูกค้าก็ ตกลงจองเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเทิร์นซื้อสดไปเลยนะครับ ใครสนใจเทิร์นรถแบบนี้ติดต่อภูผาได้นะครับ 0610180354 ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ